โอเค ตอนนี้เราก็หิวพริกนะ อ่ะ อันนี้ก็มาอยู่ในคลิป วันที่สิบเอ็ดนั่นเองนะทุกคน ตอนนี้ก็สิบสองวันแล้ว ฮ่าฮ่าต่อไปคือสามสิบนะ ก็ต้องมาทำการช่วยเด็กคนนี้โดยการฆ่าหมาป่าพวกนี้นะ อ่ะ ข้อมูลอะไร มีบางสิ่งบางอย่างจะมาบุกที่นี่ แถมจะมีพ่อค้าขนสัตว์มาแล้วนี้ ไม่รู้แหละ เปิดกล่องก่อน กล่องดีซะด้วย
Oh my god.
อู้เกือบโดน เก็บเพชรก่อนได้เพชร ตอนนี้พี่มีเก้าเพชรแล้ว แล้วก็ใช้หอกตี ไอตัวสี ไอตัวปอกคอสีน้ำเงิน ฉันขอเรียกแกไอเงิน ไอน้ำเงิน เฮ้อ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 ทำแห้ง เล่นมุกกับฉันหน่อยเร็ว มันพลิกเยอะเลยนะ แล้วเราก็จะวิ่งกลับไปที่แคมป์ของเรา เพราะว่า เพราะว่าอะไรไม่รู้ เพราะว่าฝนมันตกนั่นเอง
Yeah.
เราจะต้องหาของไปใส่ อืม ไม่มีของเลยนี่นา งั้นกินอาหารก่อน อ่า กินนะ แล้วแครอทเนี่ยก็หยิบออกมาไว้ข้างนอก พี่ยามได้เสียชีวิตเลย เฮ้ยพี่ยามวันนี้มันมีตัวสัตว์ประหลาดมาบุกนะพี่ยามทำไมทำอย่างนี้อ่ะ ทำไมถึงทำกับฉันได้ นี่ไง เพลงเข้าพอดี มามา ชุบชุบพี่อาร์มนะ พี่อาร์มก็รีบตื่นนะ
Okay.
โอเค โอเค มาติ๊กหมาตรงนี้นะ ตอนนี้เลือดเต็มแล้ว ฉันพร้อมบุก วิผิวหนังหมาป่าอัลฟี่ คล้ายๆขนแมวน้ำอ่ะ ได้แล้วก็รีบวิ่งกลับฐาน เอาไปแลกของเลย วิอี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 เอาวิอีอีอี เราจะแลกของแบบไม่รอพี่ยาม อยากได้ขวานแดงๆ ขวานนั้นสามารถตัดต้นไม้ใหญ่ได้ มามามาแลกแลก อุ้ยถุงยักษ์ เอาถุงยักษ์เลย ว้าว สามารถเก็บได้ยี่สิบเจ็ดเลย โอ้สดีใจใจเลยอะอ่ะอ่ะ ถ้าเราจะเล่นเกมนี้ประมาณห้าร้อยวัน ถ้าอยากเล่นประมาณห้าร้อยวันต้องหาเด็กให้ครบสี่คนก่อน มันถึงจะเล่นได้ครบห้าร้อยวัน เพราะว่าถ้าเราหาเด็กมาครบสี่คน อันตรงข้างบนนี้มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะ
Oh yes.
ประมาณนั้น โอเค ตรงนี้พี่แอมก็ได้เปิดแล้ว แล้วเราก็ทำการมาเปิดกล่องตรงนี้นะ ขอแบบชุดเกราะหนังดีๆ ไม่ใช่ชุดเกราะหนังสิ ชุดเกราะเหล็กไปเลย อุ้ยกระสุนปืน โอ้ไม่นะ มีกลุ่มลึกลับมุ่งหน้ามาที่แคมป์แต่ว่าเราไม่ดูหรอก ไม่มีอะไรเลยในนี้ แย่แล้วพี่ยามปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียว แบบโดดเดี่ยวเดียวดาย สิบสองวันแล้ว อุ๊ยตกใจนึกว่าผีพี่ยาม ไม่มีแล้วนี่ ผีมันจะไปตรงนั้น ถ้ามันเช้ามันก็จะออกไป มันไม่มาไล่ล่าเราหรอก ยกเว้นไอ้พวกหมานะบ้าพวกนี้ อุ้ยแกเป็นบ้าหรือไงหมา เนื้อฉันไม่ได้หอมซะหน่อยนะ นี่ตอนนี้เราก็ทำการ วิ่งไปที่แคมป์นะ เหมือนพี่ยามกำลังสู้อยู่ เห็นเลือดมันลดลดอยู่ น่าจะพี่ยามก็น่าจะกำลังสู้นะ โอเค ฉันมาช่วยแล้ว ฉันช่วยอะไรได้อีก อ่าไม่มีแล้วเหรอ พี่ยามสู้กันจนหมดแล้ว โอ้นี่ไงนี่ไง ตรงนี้ตรงนี้ นี่ นี่เราได้อันนี้นะ เป็นสร้อยคริสตัลอัญมณี แล้วก็ทำการค้า เราก็สามารถคราฟเป็นโต๊ะอันนี้ได้นะ แต่เราไม่มีไม้เอามาใส่ในเครื่องบดขยี้ ส่วนไอ้ผี แกไปยัง ไปเถอะไอ้ผี ไอ้ผีกวางเน่า พูดเล่น กวางอ่ะ เหมือนแบบเหมือนสุดๆ โอเค กวาง แสดงว่าผีตัวนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกวาง
Yeah.
เคยพูดไปยัง
Nope.
เด็กที่หายไปได้รับช่วยเหลือแล้ว ตอนนี้วันที่สาม คือถ้าเราช่วยเด็กสองคนมันจะคูณเป็นสาม ถ้าเราช่วยเด็กสามคนจะคูณเป็นสี่ ถ้าเราช่วยเด็กสี่คนจะคูณเป็นห้า
Yeah.
มันก็จะทำให้เราเล่นประมาณห้าร้อยวันได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะ อู้ดีดีดี แล้วถ้าช่วยเด็กจนครบแล้ว คนต่อไปที่เราต้องไปช่วยก็คือพี่อาร์มนั่นเอง เราต้องไปช่วยพี่อาร์มนะ เพราะว่าพี่อาร์มจะนอนตุยอยู่แถวๆกับพวกหมีพวกหมาป่า เราต้องเล่นเอาชีวิตรอดให้ได้ ประมาณหลายๆวันก็ได้ ร้อย ร้อยวันก็ได้ตอนเนี้ย คือแบบสูงสุดของเราแค่สี่สิบสี่วันเองอะ โอ๊ย เดินตกกับดัก จะบ้า นี่นะเด็กมันนำเด็กเขาบอกว่าให้นำทางมาตรงนี้ แล้วก็มีหมี หมีบ้อสองตัวอยู่ตรงนี้ โอเค ยิงไปเลยนะ ยิงไปเลย ไอหมีตัวเนี้ยมันฉลาดนะ เนี่ย เวลาวิ่งหนีไปไกลๆมันก็ไม่ยอมวิ่งตามอีก โคตรฉลาด แล้วแถมจะล่อไปโดนกับดักก็ไม่ยอมไปนะ อันนี้พี่เคยซ้อมมาแล้วนะ เอือ อ่าเรียบร้อย เคยซ้อมแต่ตุยอ่ะ พี่อาม ทำไม ถึงจำกับฉันได้ ไอหมีบอ ทำไมแกทำกับฉันแบบนี้ไอหมีบอ ฉันตั้งฉายาให้แกว่า ขนหน้าอบอุ่น อบปุยบุยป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 ุย ฮะ ชื่อแกยาวมากไอหมี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนอะอยู่ไหน อยู่นี่นี่เอง หน้ากระชวกไส้จริง เนื้อแกน่าจะหอมน่าดูเนี่ย ไม่ไปไล่พี่ยามาไล่ทำไมฉัน เนื้อก็ไม่ได้หอมซะหน่อย ว้ายว้ายหมี หมีลุมอีกแล้ว โอ้ยจะบ้ากับหมี ตอนนั้นพี่กำลังสู้กับมันแล้วมันล้มมาแล้วหมีมันก็ชวกไส้พี่แรงๆอ่ะ เฮ้ยหมีฉันจะเอาเนื้อหมีเพื่อนแกไปต้มย่างไปซุปไก่ทอด กลางคืนกำลังจะมาพี่แอมต้องช่วยฉันให้ได้ก่อน โอ้เย่เย่เย่ เก็บอาหารก่อนเก็บอาหาร อุ้ย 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 อุ้ยน่ากลัวเข้าไปในนี้ก่อนละกัน พี่อามก็อยู่นี่เหรอ พี่อามได้ถังน้ำมัน <laughs> เราขอขวานแดงนะ ไอ้กล่องดีๆ โอ้ ดับขวานแดงจริง ขวานแข็งแกร่ง ขอแล้วได้เฉยอ่ะ
Good.
เอาไหมพี่อามเอาไหม อะไรวิ่งมาเนี่ย นี่ไงพี่อามมีขวานแดงแล้ว พี่อามอย่าตายนะ ถ้าพี่อามตายฉันจะไม่เอาของมาให้พี่อาม นั่นไงเพิ่งพูดไปไม่ขาดคำ พี่อามก็ล้มไปต่อหน้าต่อตา ไม่สิ เราอยู่ข้างใน พี่อามออกไปข้างนอก งั้นก็พี่อามล้มไปตั้งแต่ตอนนั้นเมื่อกี้เลยนะ ก็คือเขามองแต่มองเธอไม่มองทาง มองแต่ไอ้พวกกวางอยู่นั่นแหละ แล้วก็ไปตกกับดัก อืม เดินมัวเซอดูล้มมัวแต่มองเธอ <laughs> พี่อามก็ได้เก็บเด็กไปแล้วอ่ะ แล้วพี่อามก็ต้องไปช่วยเด็กอีก แล้วเด็กก็อยู่กับพี่อามอ่ะ ตอนนี้ประมาณสิบสี่วันแล้ว ตอนนี้พี่ก็สามารถเก็บได้อีกประมาณเก้าอย่าง เดี๋ยวเก็บเด็กใส่ถุงก่อน โอเค พี่อามเหรอ พี่อามนี่ไม่รู้สิ เราต้องเอาพี่อามให้ได้ก่อน โอ้ย พี่อามเมื่อก่อนเรามีบ้านแผลตั้งเยอะตอนนี้เราเหลืออยู่นิดเดียว คุณหิวอีกโอ้ยจะบ้าตายไปหายาที่ที่ไหนอีก ดูสิ ตอนนี้เราต้องกระโดดใช้วิธีกระโดดหยองๆนะ เพื่อไม่ให้พี่อามติด แล้วถ้าพี่อามติดเราก็จะพัดพรากจากพี่อามเลย แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะ มันมีลูกศรสีเหลืองๆติดไว้อยู่ ดีนะ คืนนี้ไม่มีอะไรกินอาหารแป๊บ เอามันเก็บใส่ในถุงได้ด้วยเหรอ เอาเด็กมาวางก่อนนะ มันจะได้วันไปได้เร็วกว่าเดิม แล้วเราก็ทำการกินอาหาร ชุบจักรแล้พี่อาร์นั่นเองนะ อ่า มันก็เปียกฝนไปอีกนะ มันก็จะแฉะนิดนึง แต่ว่าเราก็กินไปนะ แล้วคนป่า มุกะ มุกะ มุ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 กะ มุกะ มุกะ นี่คือภาษาคนป่านะ แต่ภาษาเอเลี่ยนยังไง
Crazy.
เด็กที่หายไปเด็กโคอาล่า อยู่ทางนั้น อยู่ทางด้านหลัง เอ่อ วิ่งเก็บถ่านก่อนละกัน แค่เปิดดูเฉยเด็กน้อยอยู่ไหน เราต้องหาผ้าพันแผลก่อน เพราะว่าพี่อาร์มอะเดินมัวจะสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทาง เพลงอะไรนะ สะดุดล้มเหรอ เพลงเนี้ย เราต้องหายาไปช่วยพี่แอมก่อนนะเฮ้ย ในนี้อาจจะมีก็ได้ ขอเถอะ ขอ เออ เออ ไม่ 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 คุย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  ลิงกังกุยกุยวูเลลาวาลิงกังกูลิงกังกู ทำไงดีอ่ะ แอบบนกระท่อมนี้ก่อนไหม แอบบนกระท่อมนี้ก่อนดีกว่า ไม่น่ามีตัวอะไรเกิด กล่องก็เปิดไปแล้ว เราว่าเราลงไปดีกว่า กลับบ้านไปหาพี่แอมเถอะ นี่นะ แล้วก็กลับมาดูซากพี่แอมนั่นเอง อุ้ยเมื่อกี้ผี อุ้ยผีมันติดติดติดป้าย ผีติดป้าย โอ้จะบ้า ผู้ศรัทธาผู้ศรัทธาผู้ศรัทธาก็คือผู้ศรัทธา แล้วก็เอามาเผานะ ไม่น่ายกดาบแข็งแกร่งให้พี่ยามเลย เตียงนอนนะไม่รู้เอาไว้ทำอะไรนะ แล้วก็สร้างเตียงนอนอ๋อ สร้างเตียงนอนเอาไว้ให้พี่อาร์มนอนนั่นเองนะ อ่ะเราจะทำงานให้ดีที่สุดนะก็คือการ วางเตียงนอนแล้วก็เอาพี่อาร์มมานอนนะ หมุนไม่ได้หรอ หมุนไม่ได้ งั้นพี่อาร์มก็นอนท่านี้ไป เราต้องเอาเตียงนอนเราต้องเอ่อเอาพี่อาร์มมานอนบนเตียงนอนให้เป็นให้ผู้ไข้ก่อน เอ้ยให้ผู้เจ็บปวดเอิมนั่งนอนอยู่บนเตียงก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปหาท่อนไม้ยักษ์ๆใหญ่ๆแล้วก็ไปหา เออมีหอกอยู่นี่แล้วก็ทำการผ่าตัดเลย ผ่าตัดเอาหัวใจเอาไส้เอาลำตัวเอาเนื้อออกมา แล้วเราก็เผากินก่อนแล้วเราก็ค่อยเอายัดใส่คายออกมาแล้วก็ค่อยยัดใส่แล้วก็ <laughs> ซุปยาม
Nope.
โอ้ย อ่ะพี่บอกว่าให้เอาเขาไปด้วยนะก็คือการเก็บใส่ในกระเป๋า
Sorry.
อ่ะมาเจอมาลอง with me ตอนนี้เราช่วยเด็กสามคนเอ้า ช่วยเด็กสามคนประมาณห้าวันหรออ้าวหรอเพิ่งรู้ มีพ่อค้าขนสัตว์มาขายแล้วนะวันนี้ เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าเด็กสามคนเท่ากับห้าวัน I'm a come along with me อุ๊ยพี่เป็นบ้าข้างกับเพลงนี้ไปแล้ว อุ๊ยบ้านหลังนี้ไม่เคยเปิดตีมันไม่มีเลยคำว่า ผ้าอันแพ้เจ้าไปอยู่ไส เฮ้ยกล่องเนี่ย เฮ้ยความหวังอาจจะอยู่ในกล่องนี้ก็ได้ ขอเธอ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  ได้เป็นขวานดีนะ ฉันขอเรียกว่าขวานเนี่ยความโชคร้าย ไม่มีนะในนี้ โอ๊ยทำไมไม่มีล่ะเนี่ย ที่อยากได้ก็ไม่มาที่ไม่อยากได้ก็มาคักมาหลาย โอ้ยยะโอ้ยยะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยในบ้านหลังนี้ยังไม่เคยเปิด เฮ้ยหีบดี จะได้อะไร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  โอ้ถุงยักษ์อ่ะ ไม่เอา อยากได้ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่เฮ้ยพี่ช่องได้แล้วทุกคุณ พี่ช่องได้แล้วทุกคนก็ต้องทำการกดไลค์และกด subscribe ให้พี่ด้วย พี่ไม่ได้พูดประโยคนี้มาหลายปีมาก คุณหิว
Oh my god.
ถ้าคุณหิวให้ร้องเพลง I'm a tell with me I'm a tell with me I'm a tell ผ้าพันแผลรีบกลับบ้านเลยเราได้ผ้าพันแผลแล้วเราก็ต้องรีบกลับเย่เย่เย่เราจะช่วยพี่อามได้แล้ว มามามาเอาพี่อามออกมาเลยอะเดี๋ยวนะ ไหนอะยา ยาอยู่ไหน เก็บมาแล้วไม่ใช่เหรอยา
Sure.
ฮัลโหลยา
หืม
แกอยู่ไหนยา โตตอบจังเลยยา นี่เหรอ เราไม่ได้หยิบมาหรอก หยิบมาอยู่ไม่ใช่หรอโอ้หยิบมาอยู่นะ หรือว่าไม่ได้หยิบ ในในในกระเป๋าก็ไม่มี หรือว่ามันบักจมดิน ยังไงกันแน่เนี่ยยังไงกันแน่ยังไงกันแน่ลืม มันโดนฝนแล้วมันก็จะเปียกไปหมด นี่เก้าอี้เปียก นั้นเปียก แต่พี่งงอะทำไมต้นไม้ไม่เปียกเป็นสีน้ำเงิน พี่แต่ทำไมไม่เป็นสีน้ำเงิน ก้อนหินทั้งหมดทำไมไม่กลายเป็นสีน้ำเงินทำไมต้องเป็นแค่ไม้กับเก้าอี้แค่นี้เนี่ยเนี่ยไอ้ตรงที่นั่งกับไอ้ไม้ในกองไฟทำไมมันถึงไม่เป็นสีน้ำเงิน งงแน่งง ไม่เป็นไรหรอกเราก็แค่เอาน้ำมันพืช เอาพวกแบบที่มันติดผลน่ะ เอาไปใส่ในเครื่องบดขยี้นะ อืม แล้วก็ปั่นเลย ประมาณนี้นะครับอะไรได้อีกครับเครื่องอันนี้เอ้ยแล้วก็อะไรอะหม้อหุงข้าวไม้ไม่พอ หม้อหุงข้าวคืออะไร คืออะไรไม่รู้แต่อยากจะบอกว่ากาเหล่ากีหลีฮ่า ฮะ กวางหิว กวางกำลังหิวในคืนนี้ แย่แล้ว ช่วยพี่ยามได้ไหมเนี่ย โอ้ย จะบ้า จะบ้า พี่ยามา กวางมันก็หิวแถมมันจะมีตัวอะไรมาบุกอีกด้วยอ่ะ หนีก็ไม่ได้แฮะ หน้าปกเกมมันทำให้เราตายใจเข้ามาในเกมแล้ว ก็ดีอยู่ แต่ว่าต้นไม้ช่างดูดีจริงๆอยากได้ผ้าพันแผล จะมีผ้าพันแผลให้ฉันไหม ขอผ้าพันแผล
Oh my god.
ชุดแต่ว่าแพทย์ชุดแต่ว่าไม่ใช่สิชุดแพทย์ชุดแพทย์ว้าวว้าวว้าวชุดพยายามได้แล้ว ขอบคุณมากพระเจ้าที่ช่วยฉันในวันนี้
Oh, thank you so much.
เย่เย่เย่พี่ยามชุบมาได้แล้วพี่ยามเกิดได้แล้วรีบกลับบ้านแล้วนะพี่ยามอย่าตายนะบลูเบอร์รี่ คือบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ที่ช่างเหมือนองุ่นจริงๆ ดิฟินี่นะตีฟินี่ดิฟินี่นะตีนี่แล้วก็ทำการปั่นอาหารพวกนี้ คุณจะถูกโจมตีในคืนนี้เหรอ พี่ยามมาอยู่ด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย จะมีกลุ่มลึกลับมาแคมป์ไฟ แย่แล้วพี่ยามไปไหนอ่ะ ยังไงพี่ยามกำลังมา พี่ยามก็จะตายเดียวโอ้ยพี่ยามจะตาย จะบ้าจะบ้าพี่ยามจะตายอีกแล้วจะบ้าจะบ้า
No, no, no.
โอ้ยเจ็บตัวอีกแล้ว น่าหงุดหงิดนะพี่ยาม
Nope.
โอ้ยพี่ยามไปลุยอะไรกับใครมาเนี่ยทำไมพี่ยามถึงตุ้ย ฉันไม่เข้าใจ ทำไม ทำไมอ่ะ พี่ยามก็รู้นี่ว่าจะตุยทำไมพี่ยามไม่รีบกลับบ้าน รู้อยู่ว่าแถวนั้นมันไม่มีอาหาร ลำบากฉันอีกแล้วพี่ยาม ผู้บรรดานับถือบริเวณกองไฟของคุณ โอเคทุกคนเราว่าเราไปต่อกันคลิปหน้ากันเลยดีกว่าทุกคนตอนนี้คลิปมันยาวแล้ว โอเคทุกคน บ๊ายบาย